โอเค ไปใช้ floppy disk โอเค floppy disk yes โอเค ไม่ได้ database นี่ไง คีบลิน เคเบแองแกเบรีย แกเบล Date of birth lot font S one S five six P D World of Birth Rot font Home World Rot font Asthma ฟอง Las Vita Ventura Rot font Medical Technicians Disease Insomnia Geowatara Factory Worker Resident Rossi Medical History Treating Bioasthma Doctor Note did not react well to antibiotic Ito Erika Ito Erika นี่ไง รถฟอน น่าจะเลขนี้ ห้าสองเหรอ หนึ่งสี่ห้าสอง หรือว่า เอานี่ไง ห้าสองสี่ ห้าหกศูนย์ ห้าสองสี่ หรือว่าต้องของสองคน What very active in sport activity Isodo Isode Minor fracture left sim double fracture left shin double fracture แตกหัก right arm major four years Doctor note regularly treat for small national very prone to accidents Gas dot font โอเค รถซีโอเค ทุกคนอยู่รถซีหมดเลยเหรอ ใช่ โอเคเรียงรีเบคก้าโอเค เรนเทียรถฟอน biologist รถซีไซนัส ว้าว เราเป็นเหมือนกันเลย รถฟอนรถฟอนรถฟอน Writer Thoracic back page ยองอะไรอันนี้ รถฟอน เบิร์ดเลง Homeworld รถฟอนรถซีเอโซเมีย Bruising Premature Accomotricia G Sefri ฟอนฟอนเคลเนอร์ เดี๋ยวนะอารีเน่คือ Radio Officer เหรอ อ๋อ ที่เราได้ยินเสียงคือเสียงอะไรเนี่ย อะไรอะอารีอาเน่ Got it. ตริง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  <laughs> ชอบจริงๆเลย เดี๋ยวนะ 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 โอ้โอ้โอ้เมกเมกเกอร์เมกเกอร์เข้าใจแล้ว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 เสียงนกกล่องนก มันคือแม็กแม็กแม็กอะไรสักอย่างแม็กแม็กพีแม็กพายแม็กแมคโดนัลล์ไม่เคยกินนะ แต่อยากกินอยู่นะ อันนี้คือทารอตเราลืมมาทารอตมา อยากลุกได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะตรงนี้มีอะไรให้เก็บไหม เอาจริงดิ Cool, man. Thank you. Store key. Store key อ่ะ เดี๋ยวนะ Store key ผมเคยได้ยินว่าเป็นห้องอะไรสักอย่าง ยอง Photo Store Photo Store Photo Store ใช่ที่เราต้องไป develop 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 รูป develop รูป น่าจะชั้นนี้ corridor chemical ก็ make sense ก็ develop รูปต้องใช้สารเคมีสักอย่างใช่ไหมแพลตฟอร์มเมโทรนี่ไม่แน่ใจอ๋อทำไมเป็นอย่างนี้ เออแคมป์หน้าประตูมันไม่ดีนะ เอ้า แล้วมันดอกไหนล่ะ Photo Store อืม โปโต้อยู่ไหนล่ะ ไหนๆมานี่แล้วก็ลอง โต ห้าหกศูนย์ห้าสองสี่ ห้าหกศูนย์ โอเค ห้าหกศูนย์ห้าสองสี่ Song of God แบน แบน การครอบครองและแจกจ่ายสิ่งนี้ถือเป็นสิ่งต้องห้าม และมีโทษตามพระราชบัญญัติคุ้มครองวัฒนธรรมฉบับที่สี่ มีการเชื่อมโยงระหว่างพวกเราทุกคน ซึ่งน้อยคนนักที่จะรับรู้ เพลงที่พวกเราทุกคนเต้นรำตาม แต่มีเพียงไม่กี่คนที่ได้ยิน การสั่นสะเทือนนั้นลึกซึ้งของจักรวาลนี้ ไม่สามารถได้ยินและรู้สึกได้ พวกเราทุกคนต่างมีความรู้สึกสอดคล้องกับมัน หล่อหลอมมัน และบิดเบือนมันรอบตัวเรา ผู้ที่เลือกเพียงไม่กี่คนที่สามารถรับรู้ได้อย่างสม่ำเสมอมักจะกลัวมัน เสียงของดวงดาวนั้นกดดันเกินไป เสียงของผู้ที่ไม่รู้ตัวรอบๆตัวนั้นรบกวนเกินไป ทำให้เพลงนั้นเต็มไปด้วยอารมณ์ที่แปรปรวน แต่ในบางครั้ง บางคนเกิดมาไม่เพียงแค่ได้ยินและเล่นดนตรีของโลกนี้เท่านั้น แต่ยังสามารถกำกับมันได้อีกด้วย บุคคลที่มีพรสวรรค์สามารถจัดการแก่นแท้ของโลกที่อยู่รอบตัวพวกเขาได้ หลายคนเชื่อว่าจักรพรรดินีผู้ยิ่งใหญ่เป็นสิ่งมีชีวิตประเภทนั้น พลังอันยิ่งใหญ่ของเธอได้ชักนำมนุษยชาติให้มาอยู่ในจักรวรรดิแห่งยูซานและพาเราไปยังดวงดาว พลังของเธอได้หล่อเลี้ยงชีวิตให้กับคนรับใช้เครื่องจักรคนแรกที่แบกรับน้ำหนักของจักรวรรดิไว้บนหลังเหล็กกล้าคาร์บอน โอเคแมน ฮัลโหล อิซา ฮัลโหล ฉันหาเธอไม่เจอ ฉันหาทุกที่แล้ว แต่เธอไม่อยู่นี่อีกแล้ว ฉันไปต่อไม่ได้ ฉันขอโทษ ไม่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 อิสะ ไม่ ไม่ไม่ไม่ ยกโทษให้ฉันด้วย ไม่ เธอต้องอยู่ที่นี่แหละ เรารีบมาเกินไปหรือเปล่า อิสะ Prometheus. Yes, yes. To suffer, to weep, to enjoy, to be glad, and thee is to scorn as I. Resonant Permanent. เรายอมเหรอ เราช่วยเธอไม่ได้เหรอ เราพยายามแล้วนะ มั้ง เอ้ย อิสา เอริก้ายังไม่ตาย ทำไมเธอต้องแหลกสลายไปอย่างนั้น โอ้ that fucked up freaked up. Oh man, oh man, oh man, oh man. โอเค ลาก่อนที่สัตว์ ถ้าเราเจอเอริก้าเธอเราจะบอกเธอว่า เธอ เธออยู่แถวเนี้ย แหลกสลายไปในพริบตา จบแค่นี้ <laughs> ก่อนแล้วกัน ครั้งหน้าจะสตรีมแล้วกัน ถ้าไม่ติดอะไรเหมือน เดือนที่แล้ว ทั้งเดือนเลย หาโอกาสไม่ได้ เอาละครับ บ๊ายบาย สวัสดี ทุกคนมีความสุข โชคดี อะไรเถอะ โอ้ ว้าวว้าวว้าว มีวิธีเซฟอีสานหรือเปล่านะ ต้องไป search แต่ไม่รู้ spoil หรือเปล่า ไม่รู้สิ อาจจะแวบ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 ไปละ bye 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 อืม bye Bye.